เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Kinglegacy นะครับผม ซึ่งเขาได้ปล่อย Sneak Peek อันใหม่มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในที่กันเลย ไป อ่ะ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่เรารู้ว่าฮาคิอาจจะ revamp นะครับ ซึ่งเขาได้ปล่อยคลิปใหม่นะครับ ก็คือเคียว revamp แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม มันคือเคียวนะครับ ที่ขยับตาได้แล้วนะครับผม แล้วก็มี level up ด้วยนะครับ level up แบบใหม่เนาะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม โอเคขึ้นเลย แต่เคียวผมชอบอย่างหนึ่งนะ แบบมันขยับได้แล้วอะมันเป็นสัตว์ประหลาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ส่วนอันต่อมาครับก็คือ Twitter ของคนสร้างนะครับผม ซึ่งเป็นการโชว์ว่า level up เป็นยังไงนะครับผมนะ ซึ่งเราต้องไปดูในทวิตของเขานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะ มันก็เกี่ยวกับอันนี้แหละครับผม ก็คือ level up นั่นแหละครับผม เนี่ย แล้วก็มีท่า ก็คือท่าต่อยเหมือนเดิมครับ แค่ปรับให้ดูดีขึ้นเนาะ คือมันจะโอเคขึ้นและ โอ พี ขึ้นนะครับผม สวยขึ้นเนาะ ผมชอบตรงเคียวสุดนะครับ เพราะว่ามันขยับได้แล้ว ในที่สุดเคียวเราก็โดน revamp สักที หวังว่า patch หน้าขอให้ buff หน่อยละกันนะครับ ตอนนี้คือเอ็นมะโดน buff ส่วนเคียวโดน nerf หนักนะครับ ผมขอให้พี่เบค buff สักนิดก็ยังดีนะครับ ดูดเลือดแทบไม่ได้เลยฮะ ขอให้มันดูดเลือดได้นะ โอเคมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ